สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับนางแม ชาแนลนะคะ พบกันในวันนี้ที่เมืองไทยเราก็คงจะเป็นวันหยุดเทศกาลสงกรานต์อยู่นะคะ สุขสันต์วันปีใหม่ไทยค่ะ ขอให้ทุกทุกท่านมีความสุขมากๆเลยนะคะ นางแมนำกำลังใจจากไต้หวัน แล้วก็นำบทความที่ไปเจอมาจากห้องสมุดออนไลน์นะคะนำมาฝากท่านผู้ชมด้วย ในวันที่เหนื่อยสู้ๆนะคะ ในวันที่ท้อแท้ขอให้เข้มแข็งค่ะ ในวันที่อ่อนแออดทนนะคะ แล้วในวันที่รู้สึกแพ้ ยิ้มสู้ไว้ค่ะ สิ่งที่เราทำไม่ใช่ว่าจะทำไม่ได้นะคะ แค่ยังไม่ถึงวันของเราแค่นั้นเอง นางแมค่ะ ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจ และเป็นอีกหนึ่งพลังบวกให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกทุกท่านนะคะ เดี๋ยวมาดูความฝันที่นางแมนำมาฝากค่ะ เป็นความฝันของคนอื่น นางแมขออนุญาตไม่เล่าความฝันอีกเช่นเคยนะคะ เป็นความฝันในคืนวันที่ 12 เมษายน วันโกนต่อด้วยเช้าวันพระที่ 13 เมษายนค่ะ ขอขอบคุณและขออนุญาตเจ้าของข้อมูล เจ้าของความฝันค่ะ นางแมค่ะ ขอขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะคะ ที่ร่วมด้วยช่วยกันพบกันครึ่งทาง ช่วยนางแมอ่านความฝัน ขอขอบคุณทุกทุกท่านนะคะ ความฝันที่นางแมได้มาขอย้ำอีกครั้งนะคะ เป็นเพียงความเชื่อและความคิดเห็นส่วนบุคคลค่ะนำมาให้ท่านผู้ชมพิจารณานะคะ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ คลิปนี้นะคะ นางแมขอไม่รบกวนท่านผู้ชมแล้วค่ะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะ สุขสันต์วันสงกรานต์และขอสวัสดีปีใหม่ไทยค่ะ ขอขอบคุณทุกทุกท่านนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ